ช่วงนี้ที่นอนสีชมพูก็จะดูฮิตฮิตดูติดเทรนด์แล้วก็ขายดีน่าจะโซเอากันหมดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ ก็ดูสิคะระดับผู้นำอย่างฮุนเซนเอยอย่างพี่สินเอยเอ่ออย่างคุณนะอดีตผู้นำหลายๆท่านก็ได้มีโอกาสได้ใช้ที่นอนแห่งนี้ ก็ไม่ธรรมดานะคะ แหม หลายคนก็แซวว่าโอ้โหบ้านหลังอลังการใหญ่โตขนาดนี้แต่ทำไม รสนิยมมันแบบว่า บ้านๆจริงๆเลย มันก็แล้วแต่ความชอบอะเนาะทุกคนเนาะเออหรือว่าเขาจัดให้เฉพาะแขกบ้านแขกเมืองแขก วี ไอ พี หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาแบบทยอยแชร์ตามคลิปใช่ไหมพอคลิปเสร็จก็มาเผยที่นอนสีชมพู ที่แบบ ท่านนายกได้ไปเยี่ยมชมว่าเออเนี่ยคุณพ่อกับคุณอาเคยมาพักที่นี่นะ และต่อมาค่ะเมื่อวานนี้ก็มีการออกมาเผยภาพต่อค่ะว่าอุ๊ยทองคำมูลค่าแบบ สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยเอ๊ะเป็นของใครนะ ใครนะที่มาฝากไว้ นักการเมืองท่านไหนนะ อ๋อก็ต้องติดตามชมนะคะเพราะว่าฮุนเซนนั้นบอกว่า